มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา มหาวิทยาลัยขนาด สองแสนเจ็ดพันสี่ร้อย ตารางเมตร ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางพื้นแผ่นดินแห่งศิลปวัฒนธรรม แหล่งเกษตรกรรม และแหล่งอุตสาหกรรมขนาดใหญ่หลายแห่ง กว่าร้อยปีที่มหาวิทยาลัยรั้วเหลืองแดง ทำหน้าที่ผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ ควบคู่คุณธรรม ออกไปรับใช้ท้องถิ่นและประเทศชาติมากมาย มหาวิทยาลัยมีทรัพยากรด้านสถานที่ที่มีคุณภาพ โดยมีศูนย์ปฏิบัติการ โรงเรียนสาธิตในทุกระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์ศึกษาดาราศาสตร์ สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ สถาบันอยุธยาศึกษา ศูนย์ภาษาและการศึกษานานาชาติ จึงทำให้มีแหล่งข้อมูลทางวิชาการจำนวนมาก เป็นโอกาสให้การผลิตบัณฑิตและพัฒนามหาวิทยาลัยมีความแม่นยำ ตรงกับสภาพปัญหาและความต้องการของประเทศชาติ มหาวิทยาลัยยังมีทรัพยากรบุคคลในฝ่ายวิชาการและฝ่ายสนับสนุนที่มีศักยภาพ มีความพร้อมต่อการพัฒนาการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่น ท่ามกลางธรรมชาติ โบราณสถาน อาคารเรียน ที่นี่มีพื้นที่สาธารณะและสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน รองรับนักศึกษาและบุคลากรในมหาวิทยาลัย อาทิ รถขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า ห้องฟิตเนส สนามกีฬาขนาดใหญ่ ศูนย์บริการรับส่งไปรษณีย์ โรงแรมสวนหลวง ศูนย์หนังสือ ศูนย์อาหาร คณะครุศาสตร์ มุ่งผลิตครูที่มีคุณภาพทางวิชาการ มีบุคลิกภาพเหมาะสมกับวิชาชีพครู ควบคู่คุณธรรม จริยธรรม เป็นแหล่งส่งเสริมวิทยาฐานะครูอย่างสมบูรณ์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มุ่งผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ มีจิตสาธารณะเพื่อสังคม เป็นขุมปัญญาของท้องถิ่น คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มุ่งผลิตบัณฑิตที่ก้าวทันเทคโนโลยี และสามารถนำเทคโนโลยีมาพัฒนามาตรฐานการดำรงชีวิต ตอบสนองต่อความต้องการของชุมชนและประเทศชาติ คณะวิทยาการจัดการ มุ่งผลิตบัณฑิตที่สามารถสร้างงาน สร้างธุรกิจและพึ่งพาตนเอง เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้เพื่อพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ให้โอกาส ได้คิด ได้ลงมือปฏิบัติ ได้เห็นปัญหา และได้แก้ปัญหา ให้ช่วยเหลือและพัฒนาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยส่งเสริมให้บัณฑิตมีความรักและความผูกพันต่อท้องถิ่น การช่วยเหลือเกื้อกูลระหว่างกัน ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้คนในท้องถิ่น ศึกษา วิจัย ส่งเสริมและสืบสานโครงการ นวัตกรรมที่สามารถตอบสนองความต้องการ และพัฒนาคุณภาพชีวิต สังคม ความเข้มแข็ง ยั่งยืนของท้องถิ่น มหาวิทยาลัย ราชภัฏพระนครศรีอยุธยา จะยังคงมุ่งมั่นผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ ควบคู่คุณธรรม มุ่งมั่นพัฒนาท้องถิ่น เสริมสร้างพลังปัญญาของแผ่นดิน ให้เหมาะสมกับการเป็นมหาวิทยาลัย แห่งเมืองมรดกโลก สืบไป